ไอดอล KPOP ที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวก่อนเข้าวงการของไอดอล KPOP หลายคนที่มีชีวิตที่ยากลำบากมาก่อน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีชีวิตแบบนั้น ไอดอล KPOP บางคนก็มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย และนี่คือไอดอล KPOP ที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย และเป็นที่รู้จักของสังคม แต่พวกเขาก็เลือกที่จะเดินตามความฝัน และฝึกฝนอย่างหนักในฐานะเด็กฝึกหัดก่อนจะได้เดบิวต์เหมือนกับไอดอลคนอื่นๆซีวอนวงซูเปอร์จูเนียร์ถึงแม้ว่าซีวอนจะเป็นคนถ่อมตนและเข้าถึงง่าย แต่จริงๆแล้วเขาเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยมาก พ่อของเขาเป็น CEO ของบริษัทยาขนาดใหญ่ และครอบครัวยังมีกิจการซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีอีกด้วย จือวีวง TWICE จือวีนั้นตัดสินใจจากบ้านเกิดมาเป็นเด็กฝึกที่เกาหลี ทั้งที่เธอมีครอบครัวที่ร่ำรวย ซึ่งเป็นเจ้าของตลาดกลางคืน และคุณแม่ก็ยังเปิดร้านขายกาแฟ นอกจากนี้ครอบครัวของจือวียังเป็นผู้ถือหุ้นหลักในโรงพยาบาลเสริมความงาม 3 แห่งในไต้หวันอีกด้วย ซองแจวง T2B ซองแจนั้นอาจจะทำตัวธรรมดาเหมือนกับไอดอลทั่วไป แต่จริงๆแล้วครอบครัวของเขารวยมาก พ่อของเขาเป็นเจ้าของบริษัทวัสดุส่วนประกอบ ซึ่งเป็นคู่ค้ากับบริษัทซัมซุง ส่วนคุณปู่ก็เป็นผู้บุกเบิกธุรกิจในการนำเข้าปลาคาร์ฟในเกาหลี และคุณย่ายังเป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่ และคุณลุงยังมีบริษัทเฟอร์นิเจอร์เป็นของตัวเอง นิชคุณวง 2PM นิชคุณได้จบการศึกษาจากวังกะนุย College School ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแห่งสหราชอาณาจักรเคยสอนอยู่เป็นเวลา 2 เทอม มินาวง TWICE มินาเกิดที่อเมริกา พ่อของเธอเป็นคุณหมอที่ Texas Medical Center จากนั้นเธอก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่น การเคลื่อนไหวของมีนานั้นนุ่มนวลราวกับเจ้าหญิง เพราะเธอเคยเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านบัลเล่ต์และเธอได้โชว์ทักษะนี้ตอนที่มาออดิชั่นที่ JYP Entertainment คยูฮยอนวงซูเปอร์จูเนียร์ครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลี และยังมีธุรกิจในไต้หวันอีกด้วย ออมจีวง GFriend ออมจีนั้นคือเจ้าหญิงในชีวิตจริงเช่นกัน ครอบครัวของเธอมีคลินิกทันตกรรมกว่า 43 สาขาทั่วเกาหลี และมีทันตแพทย์ในสังกัดกว่า 200 คน ซูโฮวง EXO สมาชิกในวงได้ลงความเห็นว่าซูโฮนั้นรวยที่สุดในวง นอกจากเงินที่เขาหาได้ด้วยตัวเองแล้ว พ่อของเขายังเป็นศาสตราจารย์ชื่อดังในเกาหลี และพวกเขาได้อาศัยอยู่ในย่านคนรวยที่สุดในโซลอีกด้วย พีโอวงบล็อกบี พีโอนั้นเป็นลูกชายของครอบครัวที่เป็นเจ้าของร้านปลอดภาษี มีข่าวออกมาว่าตอนที่เขาเรียนจบมัธยม พ่อแม่ได้ซื้อรถนำเข้าเป็นของขวัญให้กับเขาอีกด้วย เฉินเลอร์วง NCT เฉินเลอร์นั้นมาจากตระกูลที่ร่ำรวยมากของประเทศจีน เขาเป็นหลานชายของนักธุรกิจที่ร่ำรวยมาก และพิสูจน์ได้จากบ้านหลังใหญ่ของเขาที่ตั้งอยู่ในเซี่ยงไฮ้ นอกจากนี้พ่อแม่ของเขายังซื้อบ้านในเกาหลีให้เขา ซึ่งราคาบ้านก็ไม่ใช่น้อยๆเลย มาร์ควง GOT7 มาร์คคือไอดอลที่ใช้ชีวิตแบบบินจากไทยเพื่อไปเล่นสโนว์บอร์ดที่นิวซีแลนด์ เขาเป็นลูกชายของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และมีบ้านที่อยู่สหรัฐอเมริกา จินวง BTS จินนั้นเป็นลูกชายของ CEO ที่เป็นที่รู้จักในเกาหลี สมาชิกในวงเคยบอกว่าก่อนที่วงจะโด่งดัง จินคือคนที่คอยหาสิ่งที่คนในวงต้องการมาให้ โดยเฉพาะช่วงที่เขาเป็นเด็กฝึกหัด เรียกได้ว่าจินเป็นสายเปย์น้องๆที่แท้จริง ลีอาวง ITZY นอกจากลุคคุณหนูของเธอที่เราชื่นชมแล้ว จริงๆ แล้วลีอาก็มาจากตระกูลที่ร่ำรวย เธอนั้นใช้กระเป๋าแบรนด์เนมตั้งแต่สมัยเป็นเด็กฝึกหัด และเรียนโรงเรียนที่มีค่าเทอมประมาณ 1,500,000 บาทต่อปี เต็นวง NCT เต็นนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะดี เขาได้เข้าโรงเรียนที่มีค่าเทอมแพงมาก ประมาณ 775,000 บาทต่อปี